สวัสดีค่ะ เจอกับอาลีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้อาลีกะ สิมาแพ็คของเนาะค่ะ แพ็คของ เจลแบบว่า อนามัยเนาะค่ะเนาะ เจลฆ่าเชื้อที่ตอนที่อาลีแบบว่าเว้าให้พี่น้องได้เบิ่งอะนะคะนะ ได้ฟังอะไรนะคะเนาะ นะคะ เจลนี่ มื้อนี้อาลีสิ ทำบุญค่ะ บริจาคเจลให้โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอาลีให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้องมิว
ถือว่าเป็นส่วนร่วม
ถือเป็นส่วนร่วมเนาะค่ะ เป็นส่วนร่วมแบบว่าซอยกันเนาะค่ะ คนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ บางโรงพยาบาลเพิ่นก็สิขาดแคลน ขาดแคลนอีหลีเนาะค่ะเนาะ อาลีก็มีอยู่ประมาณสามกล่อง เอ้ย สามลัง อาลีก็ถ้าซอยอิหยังได้ อาลีก็จะซอย สังคมนำกันเนาะค่ะเนาะ อันเดียวค่ะ อาลีกำลังแพ็คอยู่ค่ะ นี่ก็มาประมาณสามกล่องเนาะ อาลีซอยได้กะสิซอยค่ะ นะคะ กำลังแพ็คอยู่ค่ะเนี่ย อันนี้กล่อง อันนี้ออเดอร์ค่ะ ออเดอร์สิส่งมื้อนี้ แต่ว่าอันที่อาลีจะไปอันนี้ค่ะ ที่อาลีจะไปให้โรงพยาบาลก็อยู่หม่องนี้ค่ะเนี่ย สามกล่องแล้วก็สี่กล่องอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นเจลค่ะ เป็นเจลนะคะเนาะ บริจาคให้โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่มีเนาะค่ะ บางทีมันแบบว่าขาดแคลนหลายเนาะค่ะเนาะ ขนาดผ้าปิดจมูกแมสก็ยังขาดเนาะค่ะเนาะ อาลีก็ยังหาซื้อยากเนาะค่ะเนาะ อาลีเบิ่งข่าวว่าแถวภาคใต้กะขาดหลายเนาะค่ะ แถวภาคใต้จังซี้ ก็เลยสิส่งเจลไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตามโรงพยาบาล นะคะ อันนี้เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้อง อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้อง มันใหญ่เกินไปประมาณนี้
ใหญ่เกิน
มันใหญ่เกินใช่ไหม มันก็จะปิดได้ไง ทางข้างมัน เจลค่ะ ให้โรงพยาบาล ให้โรงพยาบาล เท่าไหร่นะ
ที่ละ20หลอด
ให้โรงพยาบาล20หลอดค่ะบางที่ก็30เนาะค่ะเนาะ
มีโรงพยาบาลตรัง2ที่ มีโรงพยาบาลอุบล2ที่ มีสถานีอนามัยอีก2ที่
10 13 14 สวยกันค่ะ ได้ค่ะ ไปหายโรงพยาบาลแล้วค่ะบัดนี้ นี่กล้องหนึ่งไปใส่ ชื่อนี่เรา แปะเอาดีกว่า เพราะว่าเราไม่มีอันนั้นนะ แปะเอาดีกว่า ตาประทับเอา นี่จะออกหรือเปล่า ไม่ออกตรงนี้ไม่ออกจริงด้วยต้องไปเลย เอา ไม่ออกเลย สีไม่ออกเลยอะ เรียกว่ามันกระดาษมันไม่เข้ากันเลย พี่น้องเห็นบ่คะ อนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อพี่น้อง น้ำจิตน้ำใจกะเจลวลีนี่แหละค่ะซอยได้ก็คือเจลนี่แหละค่ะเนาะ บ่มีเงินแบบว่าบริจาคเพิ่นกันนี่แหละค่ะลีก็สิบริจาคเจลให้ไอ้แบบโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ เท่าที่แบบว่าความตั้งใจเนาะค่ะเนาะก็ได้ส่ำนี้ค่ะ สองกล่องสามกล่อง
สามกล่อง สี่เดี๋ยวให้
มันจะเอาไปได้ไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยเรา ไปทำ
มันจะไปไม่ได้ดิ มันเป็นโมไซค์อะเวลาไปส่งอะ
แล้วถ้าเราเอาไปพรุ่งนี้เราก็จะมีออเดอร์อีก
พรุ่งนี้เราก็ไปตอนเช้าไปส่งตอนเช้าเพราะว่าเราจะไปทำธนาคารด้วย เพราะว่าธนาคารเรายังไม่ทันไปนั่นเลย ไม่ได้ไป ทำ นี่ค่ะนี่เป็นออเดอร์ค่ะออเดอร์แบบว่าสำหรับแบบผู้ใดอยากหนาขาวนะคะหนาขาวหนาใสแบบหนาเป็นฝ้าเนาะค่ะเนาะ อาลีก็ขอโทษขออภัยค่ะแบบเห็นที่นอนเนาะค่ะเนาะอาลีขอโทษหลายๆอันนี้ออเดอร์ค่ะออเดอร์แบบว่าช่วงประมาณตอนบ่ายเนาะค่ะเนี่ย ช่วงเช้าไอรีไปส่งแล้วกับน้องมิวเนาะค่ะประมาณ30ออเดอร์อันนี้ก็ช่วงตอนเย็น อันไหน แต่ถ้าผู้ใดแบบว่าพี่น้องเนาะค่ะอยากซื้อเจลกับเอลีก็สั่งได้ค่ะเนาะ หลอดละ49 บาทเนาะค่ะเนาะ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ แพ้เลยอะ ส่วนมากอลีไปแบบว่าข้างนอกเนาะค่ะไปแบบว่าไปหันไปหนีมันจะมีเจลให้ล้างมือเนาะค่ะเนาะอลีสังเกตเลยว่า อลีหลังจากซื้อของเสร็จมันจะมีบิลแบบว่าเสร็จมาให้เฮาเนาะค่ะเนาะว่าเฮาซื้ออิหยังเนาะค่ะเนาะ พอเฮาเอาแบบพอออกมาปุ๊บเฮากดเบิ่งเฮากด เจลอะเจลที่ว่าล้างมืออะมันจะมีทุกหม่องค่ะที่ให้แบบว่าก่อนเฮาสิเข้าไปบริการอิหยังซี้มันจะมีให้เฮาล้างมือตอนออกมาเนาะค่ะเนาะพอรีบีบใส่กระดาษปุ๊บแค่ บอกอาลีแล้วค่ะว่า มันบ่มาตรฐานนะคะว่าเว้าง่ายๆคือบ่มาตรฐานบ่แม่นว่าสิเว้าใส่แบบโจมตีเขาบ่แม่นดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่มาตรฐานแล้วมันแบบสีมันบ่แบบตัวหนังสืออะมันบ่ลบเลยค่ะถ้าเปรียบเทียบถ้าเชื้อโรคจับอยู่หม้องมือเฮาจั่งซี้อะแล้วมันสิตายบ่คะคิดลองเบิ่งอะ บ่แม่นว่าอวยสินค้าเจ้าของบ่แม่นค่ะอลีแบบไปลองค่ะแล้วอลีแบบไปข้างนอกจั่งซี้ไปบริการหม้องอื่นจั่งซี้เขาไปทำแบบ กิจกรรมหั้นกิจกรรมนี่เนาะค่ะเนาะอลีอะเอาไปตลอดเลยค่ะนี่เจลอะ พกไปเพราะว่ามันบ่ได้ยากค่ะมันหลอดพอดีค่ะหลอดพอดีพกพาได้เนาะค่ะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 19 20มีกระดาษกาวไหม อันนี้ก็คือกันค่ะอันนี้ก็เป็นสบู่นะคะเนาะ สบู่แบบว่า สบู่ที่มันแบบว่าเพื่อน เป็นชิ้นสบู่ใช่ปะชิ้นสบู่จ้ะ นะคะ อันนี้แบบว่าถ้าเป็นมา CF ของน้องมิวเนาะค่ะซื้อของซี่น้องมิวเพิ่นก็สิแถมให้ไปพร้อมค่ะนี่เป็นเศษสบู่ค่ะที่มันบ่สวยนะคะ น้องมิวเพิ่นก็สิแถมให้ลูกค้าที่เขาเพิ่นมา CF นะคะ สบู่กลิ่นหอมเลยค่ะหอมคล้ายๆเหมือน หมักแตงอะแคนตาลูปอะเนาะค่ะเนาะ ซื้อของร้านน้องมิวมีของแถมหลายเลยค่ะนี่ว่าแถมเจลพร้อมค่ะ <laughs> แถมเจลแถมแบบสบู่เนาะค่ะเนาะแถมแบบว่าน้ำหอมพร้อมเนาะค่ะเนาะให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าเพิ่นหลายอยู่ค่ะช่วงนี้
อันนั้นมีอันเดียวใช่ไหมของเยอะเลย
แล้วประมาณกล่องนึงได้มั้ย ประมาณกล่องนึง จะไปไหวไหมนอกจากพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เพราะว่าวันนี้มันเอาไปไม่ได้อะมันเยอะเกินเดี๋ยวจะลองเอาไปดูว่าล่ะ ว่าจะเอาไปได้ ค่ะอาลีกะ ลาพี่น้องละค่ะอาลีแพ็คของว่าเพราะว่าจะรีบส่งเพราะว่า เจนที่เขาจะรีบปิดเนาะค่ะเนาะ ว่ามาช่วงนี้มันกำลังแบบว่าเคอร์ฟิวอยู่เนาะค่ะเนาะ อาลีกะขอขอบคุณเด้อค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งอาลีเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้อาลีกะเอาบุญมาฝากพี่น้องค่ะอนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะเพราะว่าอาลีกะสิแพ็คของไปให้โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะอาลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ